ครับเรามาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วหอรมนะครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคอรนอ คูณร่วมน้อยเนี่ยมันมีความหมายว่าจำนวนนับที่น้อยที่สุด ที่จำนวนนั้นๆหารได้ลงตัว งง <laughs> จำนวนนับที่น้อยที่สุดที่จำนวนนั้นๆหารได้ลงตัวนะครับ นี่คือนิยามของมันแต่ ถ้าฟังนิยามเนี่ยจะงงแต่ถ้าดูตัวอย่างเนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้าเรามี6มี10มี12เราจะหาจำนวนนับ ตัวหนึ่งที่6และ10และ12หารได้ลงตัว แล้วก็มีค่าน้อยที่สุด นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเรา ก็จะมาดูวิธีการหา มันก็เหมือนหอรมอคล้ายๆกันมีหลายวิธีนะครับก็มีวิธีง่ายวิธี เริ่มจากวิธีง่ายๆหาตัวน้อยๆก่อนอย่างสมมติว่า6อย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่าง6 10 12เนี่ย เราจะหาได้ด้วยวิธีแรกก็คือการหา ตัวประกอบก่อน คือ6 10 12นี่เป็นตัวประกอบของอะไร บ้าง ง่ายๆอย่าง6ก็มี6 12 18 24 30ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ10ก็มี10 20 30 40 50แล้วก็60 12ก็มี12 24 36 48 60 72อะไรก็ว่าไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่คราวนี้เราจะมาดูตรงที่ว่า ตัวที่มันซ้ำกันตัวแรกเลยถ้าไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าไล่ไป จะเห็น10กับ12มันจะมี60 60แล้ว6เป็นตัวประกอบของ60ไหม ก็มีนะครับ60ก็คือ6 6คูณ10ก็ได้60ก็คือมี60เนี่ย ทั้งหมดเลย3ตัวเป็นตัวแรกเลยเจอกันเนี่ยแหละ60ก็คือคอรนอ ของชุดนี้ นี่คือวิธีที่1แยกตัวประกอบหาตัวประกอบร่วมนะครับ ผ่านไป อันนี้หาง่ายๆแบบ ค่าน้อยๆต่อไปเราจะมาดู วิธีที่2ขยับขึ้นมาหน่อย เหมือนกันเลยการแยกตัวประกอบ6เหมือนเดิม นะครับ6 10 12เราจะแยกตัวประกอบได้ก็ นี่ก็2คูณ3นี่ก็2คูณ5นะครับ5ก็เป็นจำนวนเฉพาะแยกได้เนาะ12อย่างเงี้ย วิธีการแยกตัวประกอบก็ไปดูในคลิปการแยกตัวประกอบได้ คราวนี้มันจะไม่เหมือนหอรมอคือถ้าเป็นหอรมอเนี่ยเขาจะเอาตัวร่วมมาแค่2ตัวคราวนี้เราจะมาดู วิธีที่2เนี่ยเราจะเอา ตัวที่1 ตัวประกอบที่ใช้ร่วมกันทั้งหมด ตัวประกอบที่ใช้ร่วมกันทั้งหมด เอามา1ตัว ตัวประกอบที่ใช้ร่วมกัน ใช้ทั้งหมด เอามาตัวหนึ่ง ใช้บางตัวเอามาอีกตัวหนึ่ง เนี่ยใช้บางตัว อย่างเงี้ย เป็น2แล้วก็อันเนี้ย ใช้ตัวเดียว มันจะมีความต่างคือตรงอย่างชุดแรกกันที่1เนี่ย ใช้ทุกตัวมี2อยู่ในทุกตัว3เนี่ย ใช้แค่6กับ12 5กับ2ตัวเนี้ยใช้แค่10กับ แค่10ก็ใช้5ตัวเดียว12ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวคราวนี้เวลาเขียนยังไง เวลาเขียนเนี่ยคอรนอของเนี้ยต้องเอามาเขียนให้หมด ตัวแรกเอามา2ก็คือ2คูณ2อีกตัวหนึ่งเนี่ย นะแล้วก็คูณ5แล้วก็คูณ3อย่างเงี้ย คูณกัน4 20คูณ3ทันไหม60ถูกนะ เท่ากับวิธีที่1เลย60เนี่ยเป็นวิธีหาตัวนี้ต้องซ้อมหน่อยเพราะไม่ซ้อมมันจะงงบางทีเราไล่ไม่ถูกนะครับก็คือใช้เกือบทุกตัวแต่ว่า ตัวไหนจะอย่างเงี้ยรวมกันไม่ได้เอามาเขียน3ตัวเลยนะ ก็คือรวม ผ่าน ถ้าไม่ทันหรือเร็วไปก็หยุดแล้วก็ ฟังแล้วก็ค่อยๆทำตามอาจจะช่วยได้นะ วิธีที่3เนี่ยเป็นวิธีหารสั้นเหมือนกัน วิธีที่3เนี่ยหารสั้น หลุดเฟรมเปล่าไม่รู้ หารสั้นนะหารสั้นทำไงดู60แล้วก็12เมื่อกี้ เราจะหารสั้นเนี่ยเราเอาจำนวนเฉพาะมาหาร นะครับ หารไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนหอรมอเลย นะครับเอาจำนวนเฉพาะมาหาร หารไปจนกว่าเนี่ยพอ3หาร5ไม่ได้ทำไง ไม่ต้องทำไงเขียน5ลงมา แล้วก็เอา2นี่ครับตัวไหนหารไม่ได้เอาค่ามันลงมาเขียนต่อได้เลย5ใช่ไหม นะครับ หารไปเรื่อยๆจนมันถึง1ทุกตัวเป็น1แล้วเอาตัวที่หารมาคูณ อย่างเงี้ย คอรนอเราก็จะได้ ค.ร.น.มันก็จะเท่ากับ2คูณ3คูณ5แล้วก็คูณ2คูณกันใหม่6 5 30 2เป็น60 60เท่ากัน คูณ คือจะให้หารไปเรื่อยๆหารไปเรื่อยๆเอาจำนวนเฉพาะมาหาร ตัวไหนหารไม่ได้ดึงลงมาเลยไม่ต้องไปหารมันแล้วก็หารไปจนทุกตัวเป็น1แล้วเอาจำนวนเฉพาะที่เราใช้หารมาคูณกัน ก็จะได้ค.ร.น.คราวนี้ ดูแบบนี้ มีเงื่อนไขว่าคือถ้าไม่หารไปจนถึง1เลยก็ได้นะ เราก็อย่างเงี้ย6 10 12เอา2หาร ได้3ได้5ได้6เอา3หารได้1ได้5ได้6แบบเนี้ยเอาตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมาคูณกันได้เลยตัวที่ไม่ใช่1คูณกันก็ได้ค.ร.น.เหมือนกันนะ ก็ได้ค.ร.น.เหมือนกัน5 6 6 5 30เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตัวนี้ต้องเป็น2ถูกปะ ไม่ใช่6 3หาร2ตัวที เนี่ยอย่างเงี้ย ก็คูณกันได้60เหมือนเดิม เข้าใจไหม พอได้เนาะ คราวนี้ค.ร.น.เนี่ย ค.ร.น.เราหาได้แล้ว เอาไป3วิธี หาได้แล้วเนี่ยเรามาดู ประโยชน์ของมันประโยชน์ของมันมันใช้อย่างนี้ได้ ใช้ บวกเศษส่วนได้ บวกเศษส่วนได้ยังไงสมมุติว่าโจทย์มันมีอยู่ว่า ตัวอย่างนะ โจทย์มีอยู่ว่า1ส่วน6บวก5ส่วน12ลบ20ลบ2ส่วน21นี่ลบ2ส่วน21ทำยังไง การบวกลบเศษส่วนคือต้องเอาตัวส่วนให้มันเท่ากันถูกปะแล้วก็หาค.ร.น.ของ6 12 21นะ คือเอา6 12 21มาหาค.ร.น.เมื่อกี้เลย เอา3ก่อน2 4 7เอา2ได้1ได้2ได้7 2อีก ได้1ได้1ได้7พี่ขอหารเท่านี้นะเรามาคูณกันเลยค.ร.น.ก็จะได้3คูณ2คูณ2คูณ7ได้เท่าไหร่6 12 72ได้เท่าไหร่ นี้ได้6ได้12 7คูณ12ก็ได้86ถูกไหม ถูกไม่ถูก72ได้86ไม่ถูกดิ72ได้84 84นะค.ร.น.ก็คือได้84พอ84ปุ๊บ เมื่อกี้เราได้ค.ร.น.84เราก็มาทำให้ ตัวส่วนมันเป็น84ทั้งหมด1คูณอะไรได้84เนี่ยตัวแรก เอ้ย6คูณอะไรได้84 6 8ถูกปะ6 8ก็คือ8คูณ8บนล่างบวก5ส่วน12อะไรได้84เมื่อกี้ ก็คูณ7บนล่าง เอ้ยนี่ลบ2 21 84ก็คูณ4บนล่าง มันก็ได้เท่ากับ8ส่วน84เอ้ยนี่ไม่ใช่ละโทษทีโทษที6 6 24ก็คือ14โทษทีโทษทีนะ อันนี้ก็คือเป็น14บวก35ส่วน84ลบ8ส่วน84คราวนี้ก็บวกลบกันได้ปกติ ก็ได้เท่ากับ27 30 40เป็น41ส่วน84เราก็หาเศษส่วนได้ นี่ก็เป็นวิธี ใช้ประโยชน์อย่างหนึ่งของค.ร.น.มีอีกนะครับมีโจทย์อีกหลายตัวเลย ที่ค.ร.น.ช่วยได้ อย่างเช่น เขาถามว่า นาฬิกาปลุกถ้าเราตั้งให้ นะครับตัวอย่างที่2ถ้าเราตั้งนาฬิกาปลุก ให้ดังทุกๆ4นาที5นาทีแล้วก็6นาที 4 นาที 5 นาที 6 นาที ถ้าเริ่มตั้งแต่ 11 โมง 11.00 น.เขาจะถามว่าครั้งต่อไป นาฬิกาทั้ง 3 ตัวจะปลุกพร้อมกันอีกเมื่อไหร่ ฟังอีกครั้งนะครับ ถ้าตั้งนาฬิกาปลุกตัวที่ 1 ทุกๆ ให้มันปลุกทุกๆ 4 นาที ตัวที่ 2 ให้ปลุกทุกๆ 5 นาที ตัวที่ 3 ให้ปลุกทุกๆ 6 นาที ถามว่า มันจะปลุกพร้อมกันเนี่ย ครั้งต่อไปเวลาเท่าไหร่ เราก็หาค.ร.น.เลย หาค.ร.น.ของ 4 5 6 2 2 5 3 2 1 5 3 อย่างนี้เราก็ได้แล้วเนี่ย เราก็มาคูณกันเลย 2 คูณ 2 คูณ 5 คูณ 3 นะ เท่ากับ 60 นาที มันจะปลุกครั้งต่อไปก็คือ 60 นาที 60 นาทีจาก 11 โมงไปอีก 60 นาทีก็คือคำตอบก็คือเที่ยง มันจะปลุกพร้อมกันอีกตอนเที่ยง นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง มีอีกนะ โจทย์ค.ร.น.ไปหาตัวอย่างมาทำก็ได้ แล้วก็วิธีการเนี่ย ซ้อมบ่อยๆ คณิตศาสตร์ต้องซ้อมบ่อยๆ ถึงจะทำได้ นะครับ วันนี้ก็ ขอเบรกไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้ามาต่อกันเรื่องใหม่ ขอบคุณครับ